สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาไขข้อสงสัยนะครับ มีหลายๆท่านนะครับที่เคยเห็นเขาเปิดก้อนแบบ ไร้คอนะครับ แบบไม่มีคอ หน้าตาก็ประมาณนี้ นะครับเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก้อนไร้คอ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คงเคยเห็นแต่ว่าก็อาจจะมีความสงสัยอยู่บ้างนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราจะเจอส่วนมากก็คือจะเป็นก้อนที่มีคอแบบนี้นะครับ คอตรงไหนคอก็คือตรงนี้นะครับ คอขวด และพวกนี้มันไม่มีคอเราก็เลยเรียกมันว่าก้อนไร้คอนะครับ ก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างต่างกันยังไงนะครับ ไอ้ก้อนไร้คอกับไม่มีคอนะครับ มันก็มีข้อสงสัยนะครับ อยากจะซื้อมาทดลองปลูก หรือว่าอยากจะลองทำก้อนดูนะครับ จะได้หายสงสัยนะครับ ผมเองก็สงสัยเหมือนกัน ก็เลยลองทำก้อนไร้คอดูนะครับ ก็เลยได้คำตอบมาว่าความแตกต่างนะครับสำหรับก้อนไร้คอกับก้อนมีคอเนี่ย มันแตกต่างกันยังไง ก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นเกร็ดนะครับ เพื่อใครที่อยากจะอยากจะทำนะครับ ก็เอาไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ คลิปนี้ย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับ อาจจะมีถูกมีผิด ซึ่งก็ขออภัยมาด้วยนะครับสำหรับคนที่ อาจจะเห็นเห็นแตกต่างกันนะครับ แต่ว่า ขอแนะนำว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยนะครับ มาพูดถึงกันเลย อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้อแรกก่อนนะครับ สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือเรื่องการหยอดเชื้อนะครับ การหยอดเชื้อเนี่ยเวลาเราทำก้อนไร้คอนะครับ เราจำเป็นต้องหยอดเชื้อเข้าไปในรูนี้นะครับ ในรูตรงกลางเนี่ยนะครับ แล้วมันจะต้องใช้เชื้อที่มีจำนวนมากกว่านะครับ ก้อนที่ ใช้หยอดเป็นคอแบบนี้นะครับ การใช้เชื้อจะแตกต่างกัน อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ คือเรื่องปริมาณของเชื้อ สมมุติว่าเราหยอดเชื้อก้อนแบบนี้อาจจะได้ห้าสิบก้อนนะครับ ต่อเชื้อหนึ่งขวดนะครับ แต่อันนี้อาจจะเหลือสักสามสิบก้อนนะครับ ต่อเชื้อหนึ่งขวดนะครับ ซึ่งก็มีความแตกต่างกันตรงจุดนี้หนึ่งนะครับ อันดับที่สอง เวลาพอเราหยอดเชื้อไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถจะสังเกตวิธีการเดินของเขาได้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเดินจากด้านในกระจายออกสู่ด้านนอกนะครับ ก็คือ ปกติแล้วเนี่ยพอเราหยอดอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราดูเชื้อเนี่ยว่า เดินออกมาเนี่ยประมาณกี่วัน เดินออกมาเนี่ยประมาณกี่วัน เราจะกะได้ว่าการเดินเนี่ยปกติหรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าตามกำหนดเนี่ย เจ็ดแปด วันเนี่ยจะต้องลงบ่าถูกไหมครับ เจ็ดแปด วันเนี่ยจะต้องลงบ่าจะเห็น แล้วเชื้อจะเดินแบบสมมาตรลงไปนะครับ คือเดินแบบเท่าๆกันหมดนะครับ แต่ในกรณี ของไอ้เจ้าใช้ไร้คอตัวเนี้ยนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก้อนนี้อ่า ก้อนไร้คอตัวนี้เชื้อนะมันจะอยู่ข้างในรูนี้เลยนะครับอยู่ในบริเวณนี้เวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะเดินจากข้างในแล้วก็ออกข้างนอกออกมาทางด้านนี้ทางด้านนี้แล้วมันจะออกแบบนี้มันจะออกแบบแบบนี้ครับ เนี่ย จะเป็นสีแบบนี้ จางมั่งเข้มมั่ง ตรงนี้เยอะมั่งตรงนี้น้อยมั่งก็แล้วแต่ว่าเชื้อจะเดินออกไปทางฝั่งไหนมากกว่ากันนะครับ มันก็จะเป็นการกระจายเชื้อออกไปเพราะว่า ทีแรกเลยเนี่ย เราไม่สามารถที่จะดูได้เลยว่าก้อนนี้มัน มันเสียหายหรือเปล่ามันเดินตามปกติหรือเปล่าเพราะว่าการเดินเชื้อของเขามันไม่เหมือนกับก้อนมีคอที่เดินสมมาตรแล้วก็เดินลงไปพร้อมๆกันนะครับ ความแตกต่างมันจะอยู่ตรงนี้แล้วถ้าก้อนมีคอถ้าเกิดมีการติดเชื้อเกิดขึ้นนะครับมันจะเริ่มกินตั้งแต่บริเวณบ่าลงไปนะครับก็คือเวลาเราหยอดเชื้อแล้วมีการติดเชื้อจากการหยอดมันก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับโดยติดเชื้อเนี่ยก็จะลามตามนี่ลงไปนะฮะแต่ถ้าเป็นก้อนที่ ไร้คอแบบนี้ ถ้ามันติดเชื้อเราก็ไม่สามารถจะเห็นได้ว่ามันมันมันติดเชื้อจากตรงไหนเพราะว่าเชื้อมันจะเดินจากทางด้านในนะครับมันมันจะมองไม่ออกเลยนะครับนี่ก็เป็นข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับที่ ที่ก้อนไร้คอกับก้อนมีคอนะครับอ่าเดี๋ยวดูข้อต่อไปนะครับ อ่าดอกของมันนะครับในชุดแรกๆเนี่ย ไอ้ก้อนไร้คอเนี่ย ชุดแรกๆเนี่ยดอกออกมาเนี่ยส่วนมากจะจะหยิก จะจะจะดอกไม่สมบูรณ์เขาเรียกว่า ดอกมันไม่สวย มันไม่เป็นทรงมันไม่กลมนะครับ อาจจะสงสัยว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่า ก้อนตัวนี้ จะเดินเต็มเร็วกว่าก้อนมีคอนะครับ ก้อนไร้คอจะใช้เวลาในการ เต็มแล้วก็ออกดอกเนี่ย ประมาณยี่สิบห้าวัน นะครับคือยี่สิบห้าวันเนี่ยปกติเนี่ยก้อนธรรมดาอย่างที่เราเห็นเนี่ย นะครับ จะอยู่ราวๆสามสิบห้าวัน แต่อันเนี้ย หมายถึงว่า จนทั้งคู่สามารถออกดอกมาให้เราเห็นเนี่ยนะครับจากที่เราหยอดเชื้อจนออกดอกเนี่ย อันนี้ยี่สิบห้าวันอันนี้ประมาณสามสิบห้าวันนะครับมันจะต่างกันโดยสิบโดยโดยการเดินเชื้อเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เข้าไปข้างในนะครับมันจะเดินเชื้อได้เร็วกว่านะครับไปซ้ายไปขวาลงกลางขึ้นบนนะครับแต่อันนี้คือต้องเดินจากข้างบนลงไปจนสุดข้างล่างนะครับ การเดินเชื้อตัวนี้เร็วกว่าก็จริงนะครับแต่ถามว่าข้อดีเรื่องความเร็วกับข้อดีเรื่องอ่าการเดินตามกำหนดเนี่ย คือก้อนเห็ดเนี่ยมันมีอายุของมันนะครับก็คือสามสิบบวกห้านะครับคือเต็มก้อนสามสิบแล้วบวกไปประมาณห้าวันก็จะออกดอกนะครับก็คือราวๆสามสิบห้าวันนะฮะเราเปรียบง่ายๆกับคนนะครับคนที่ท้องเจ็ดเดือนแล้วออกลูก ลูกก็จะไม่ค่อยแข็งแรงจะต้องเข้าตู้อบอะไรต่ออะไร ตามนั้นนะครับส่วนคนที่ท้องเก้าเดือนแล้วออกลูกนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกก็จะออกมาปกติไม่มีความผิดปกติอะไรนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราคลอดแปดเดือนหรือเจ็ดเดือนนะครับเราคลอดเร็วกว่าถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะครับในเรื่องของการทำกำไรนะฮะมันก็จะได้เงินเร็วขึ้นว่างั้นเถอะแต่ในด้านของความแข็งแรงสมบูรณ์นะครับคือก้อนมันยังไม่ทันสมบูรณ์มันต้องออกแล้วเพราะว่า มันถึงระยะเวลาที่มันเดินเต็มก้อนแล้วนะครับทำให้ดอกที่ออกในชุดหนึ่ง สอง จะไม่ค่อยสวยงามนะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งระหว่างก้อนไร้คอกับก้อนมีคอนะครับ อ่ะไปข้อต่อไปครับ เรื่องขาเรื่องขาเห็ดเรื่องทรงเห็ดนะครับอ่ะเพื่อนๆลองดูขาเห็ดกับทรงเห็ดนะฮะ ไอ้ก้อนที่ไร้คอเนี่ยมันไม่มีคอบังคับนะครับมันจะออกตามรอยที่เรากรีด นะมันจะออกตามรอยที่เรากรีด อันนี้ผมกรีดประมาณความกว้างหนึ่ง หนึ่งนิ้วนะครับ มันก็จะออกมามันจะแผ่กันออกมาแบบนี้นะครับแผ่กันออกมาอย่างเงี้ย อ่าแล้วทีนี้พอมันแผ่ปุ๊บมันก็จะเริ่มโตเลยนะครับโตเลย มันจะไม่เหมือนอันนี้มันต้องมันต้องพยายาม พาตัวเองออกมาให้พ้นคอขวดก่อนเพราะฉะนั้น ไอ้ก้อนแบบมีคอเนี่ย ขาเขาจะยาวเขาจะมีทรงมีช่อนะครับแต่ไอ้ก้อนแบบไร้คอเนี่ยขาจะสั้นๆนะครับเพราะว่ามีการแย่งกันเกิดนะครับจากรอยแผลที่ว่ากว้างนะก็จะมีการแย่งกันเกิดขาเขาเนี่ยจะสั้นมากนะครับส่วนมากก็จะแก้ปัญหาเรื่องขาสั้นไม่ได้นะครับการทำก้อนเห็ดแบบไร้คอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะได้ทรงสวยๆนะครับก็จำเป็นนะครับจะต้องมีคอไว้เพื่อบังคับให้เห็ดเนี่ยมันโผล่ออกมาให้พ้นคอก่อนนะครับให้ขาช่วงระยะระยะคอเนี่ยมันมันมากขึ้นนะครับแล้วมันจะเป็นทรงของมันนะครับอ่าโอเคนี่ก็คือข้อที่ที่ต่อมานะครับ ส่วนข้อต่อมาอีกข้อหนึ่ง นะครับคือไอ้ก้อนแบบนี้อายุก้อน จะน้อยฝ่า ตัวนี้ นะครับอายุก้อนจะน้อยกว่าตัวนี้เนื่องจากว่าบางทีบางครั้งในหน้าแรกๆนะครับ ย้ำว่าก็เป็นบางครั้งนะครับก็จะออกช่อใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับ อาหารในก้อนก็จะถูกนำไปใช้เยอะ ก้อนก็จะหมดไวนะครับ ก็ ส่วนไอ้ก้อนตัวนี้มันก็ไปตาม step ของมันนะครับก็คือออกไปตาม step ของมันเรื่อยๆเรื่อยๆของมันนะครับ ก็จะหมดไปตามอายุของมัน สี่ถึงหก เดือนนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเร็วหน่อยนะครับนี่ก็คืออีกข้อหนึ่งนะครับแล้วข้อต่อมานะครับเรื่องแมลงนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องแมลงไอ้ตัวนี้ก้อนมีคอเนี่ยจะจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแมลงมากถ้าบริเวณหน้าก้อนตรงนี้ไม่หลวมนะครับไม่หลวม ถ้าไม่หลวมแมลงก็จะเข้าไปข้างในก้อนไม่ได้นะครับแต่ไอ้ก้อนไร้คอเนี่ย เวลาเราเก็บปุ๊บเวลาที่ช่อกอเขาออกมาใหญ่ๆเนี่ยแผลตรงที่เป็นพลาสติกเนี่ยครับมันจะฉีกขาด นะครับพลาสติกตรงบ่าที่เรากรีดไว้เนี่ยไอตัวดอกเห็ดมันดันออกมาแล้วมันฉีกขาดพอฉีกขาดปุ๊บประกอบกับเราโยก เพื่อจะดึงเอาดอกเห็ดออกเนี่ย มันทำให้เกิดโพรงสังเกตไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ตรงนี้มันทำให้เกิดโพรงที่เนื้อ เนื้อขี้เลื่อยมันหลุดออกไปเนี่ยแล้วตรงนี้เป็นโพรงเนี่ยแมลง ก็เข้ามากินไอเศษเห็ดที่อยู่ข้างในโพรงพวกนี้นะครับแล้วก็เข้ามา ทำลายหน้าก้อนเห็ดเรานะครับ เนี่ยก็คือแมลงสามารถที่จะเข้าไปได้ง่ายเนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตอันนี้นี่เพิ่งหน้าสามนะครับแมลงก็จะเข้าแล้วเนี่ยเพราะว่ามันเกิดโพรงใหญ่รูใหญ่เวลาเราเก็บเห็ดแล้ว มันเบ่งมันเบ่งจากพลาสติกมันจะฉีกออกไปอีกแล้วก็เนื้อขี้เลื่อยที่มันแหว่งเข้าไปทำให้เกิดโพรงขึ้นมานะครับทำให้แมลงเข้าไปได้ง่ายนะครับ นี่ก็คืออีกข้อหนึ่งแต่ถ้าเป็นก้อนเอ่อที่เราทำคอเนี่ยถ้าเราไม่ทำให้ตรงนี้มันหลวมนะครับคือเวลาเราเก็บเราก็ดึงไปตรงๆปกติเนี่ยตรงนี้เราไม่หลวมเมื่อไหร่นะครับไม่สามารถเข้าได้นะครับแมลงก็จะต้อง ฝ่าฟันกับความแข็งแรงของเส้นใยแหละนะครับส่วนมากก็ไม่เป็นครับ น้อยที่จะเป็นนะครับอ่ะมาดูข้อต่อมา เรื่องแมลงผ่านไปแล้วข้อสุดท้ายนะครับเท่าที่นึกได้เนาะก็อีกข้อหนึ่งเวลาที่เราจะเอาก้อนไปนึ่งเนี่ยมันมีขั้นตอนที่จะต้องเพิ่มขึ้นมานะครับแทนที่แทนที่เราจะเอาก้อนเนี่ยใส่ตะแกรงเข้าไป ในในลักษณะนี้เข้าไปนึ่งนะครับ ก็คือจบงานก็คือทำเนี่ยแต่เราจำเป็นที่จะต้องถ้าเป็นก้อนไร้คอเนี่ยเราต้องคว่ำคว่ำลงเวลาเราใส่ลิ่มเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราเราตอกลิ่มเสร็จแล้วเราต้องคว่ำลงเวลานึ่งนะครับเพราะอย่างนั้น เพราะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเวลาเรานึ่งปุ๊บพอมันเกิดแรงดันนะตัวนี้มันจะปิดสนิทนะปิดสนิทมากนะ เวลาเราเราทำก้อนแล้วพอมันเกิดแรงดันปุ๊บมันจะดันลิ่มขึ้นมาความร้อนภายในมันจะดันลิ่มหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องกลับกลับก้อนในตะแกรงเราต้องวาง วางในตะแกรงในลักษณะนี้ความก้อนนะครับ ทำให้เราต้องทำงานเพิ่มขั้นตอนพอความก้อนเสร็จแล้วเราต้องกลับมาหงายก้อนอีกทีตอนเรามาหยอดเชื้อนะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่าง หลายๆอย่างนะครับที่ เอามาให้เพื่อนๆดูนะครับก็เปรียบเทียบกันระหว่างก้อนมีคอกับก้อนไร้คอนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมก็สงสัยเหมือนกันว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไงแต่ว่าก็ยังไม่เคยทำจริงๆก็เลยยังไม่สามารถตอบให้เพื่อนๆฟังให้หายสงสัยได้แต่คลิปนี้นะครับก็เป็นการอธิบายนะครับให้เห็นข้อดีข้อเสียความแตกต่างของแต่ละก้อนแต่ละแบบ เอาละครับสุดท้ายนี้ก็ฝากให้ติดตามช่องเหมือนเดิมนะครับจะได้มีข้อมูลต่างๆมาเผยแพร่กันต่อไปนะครับถ้ามีกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับช่องสาระแนเห็ดอย่ากดอย่าลืมกดติดตามนะครับใครอยากได้ก้อนก็ด้านล่างเลยนะครับมี description ของ Lazada กับ Shopee อยู่นะครับก็กดสั่งได้เช่นเดิมนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ